สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะครับก็เห็นผมแสดงว่ามีรถมารีวิวอีกแล้วนะอยู่ข้างหลังผมนะเป็น Toyota Vigo นะครับนี่นะ สภาพเดิมๆสวยๆเลยทีเดียวนะครับคันนี้ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มเก่าเหมือนเดิมนะครับ สวยๆจริงๆคันนี้ไปเพื่อไม่เสียเวลานะไปดูรถกันเลยดีกว่าเนาะไปครับ นี่นะครับก็เป็นรถกระบะแคป Toyota Vigo นะครับคันนี้ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่อำเภอ หล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับ สภาพสมบูรณ์มากๆพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับนี่นะป้ายทะเบียนนะครับผจ2122จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อินเตอร์คูลเลอร์นะนี่ครับ สีดีนะคันนี้ สีเงาเงาเลยทีเดียวนะครับภาษีนะครับ19 มิย.2566นะครับนี่นะ เจ้าของต้องการให้มารีวิวขายให้นะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับถ้าอยากจะขายรถนะครับให้ผมมารีวิวรถก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ คอมเมนต์จังหวัดมาก็ได้นะครับนะหรืออยากจะหารถรุ่นไหนอยู่ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ ผมเจอผมก็จะมารีวิวให้เป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นะป้ายทะเบียนนะครับผจ2122จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโอเค มาเดี๋ยวมาดูกันสักหน่อยว่ารถคันนี้เป็นรถปีไหนนะครับก็วันจดทะเบียนนะครับ19 มิย. 2549นะอ๋อคันนี้เป็นรถปี 2006 นะครับรุ่นนะครับ 2006 นี่นะ สีเทานะครับสีเทาสีตรงเล่มนะสีเทานะครับ ก็เครื่องอ๋อคันนี้เครื่อง 3,000 นะครับ ดีเซล เครื่อง 3,000 นะสีดีนะสีเทา สีดีสีสวยนะครับ มาดูรอบๆคันกันสักหน่อยนะครับนะก็เดี๋ยวรีวิวรอบคันนะครับรีวิวภายใน นะครับตัวลองขับขี่ดูเครื่องยนต์แล้วรายละเอียดราคานะครับถ้าใครอยากจะดูราคาก่อนก็คลิกไปที่thumbnailด้านล่างนะมันจะมีคอมเมนต์อยู่นะครับก็คลิกเข้าไปได้เลยนะ สวยสวยอันนี้ เดิมๆนะครับ เดี๋ยวขอแอบดูด้านในนิดนึงได้ไหมนะอยากจะดูภายในสักหน่อยนะครับ คันนี้ก็ กระจกไฟฟ้านะครับ ภาพเดิมๆเดี๋ยวโอเคเห็นแล้ว ด้านในรถสีเดิมรถเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆคันก่อนประตูปิดเบาๆก็สนิทนะครับ เดี๋ยวขอดูเช็ดสีด้านล่างก่อนก้มดูหน่อยนะครับ โอเค ทำเช็ดสี ใครอยู่ใกล้ๆก็มาดูรถก่อนได้นะ มีกันชนท้ายด้วยนะครับอาจจะมี ร่องรอยบ้างนะนี่นะแต่ผมก็พยายามถ่ายให้เห็นนะ นี่ครับ กันชนนะครับนะมันน่าจะถอยหลังไปชนอะไรมาหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูใต้ท้องสักหน่อยนะครับคันนี้ มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ ยางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้น ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นจุดเดียวนะครับ นี่ครับเปิดมาใช้งานได้ สมบูรณ์มากๆนะคันนี้ เป็นตัว E นะครับนะ Toyota Vigo สีโดยรวมถือว่าโอเคนะ ผมก็พยายามจะหาจุด ตำหนิอยู่ ยางก็ดีด้วยนะคันนี้ ภายนอกโดยรวมถือว่าโอเค ไปเดี๋ยวไปดูภายในกันสักหน่อย ด้านในนะครับก็ ครับโทนด้านในนะครับ ดูสะอาดสะอ้านนะคันนี้ อยู่รถเดิมๆนะครับ ดูสะอาดสะอ้านมากนะครับ เบาะหลังนะครับ พร้อมใช้นะครับคันนี้ มาเดี๋ยวมาดู เลขไมล์สักหน่อยนะครับ ก็ เปิดกุญแจมานะก็ เลขไมล์ครับอยู่ที่ 212,373 นะครับ นี่แอร์เย็นมากนะ ครับนี่แอร์เย็นมากเครื่องเสียงใช้ได้นะครับที่แอร์นะ แอร์ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เบรกมือใช้ได้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ท ฟังเสียงสักหน่อยนะครับ ติดเลยนะครับ ในไฟโชว์ก็มีแค่ belt อย่างเดียวนะครับที่ไม่ได้คาดนะครับ อันนี้นะเดี๋ยวครับ ลองคาด belt ดูนะครับ คาด belt แล้วไฟโชว์ตัวนี้ไม่มีแล้วนะครับ จะลอง พาเพื่อนๆไปทดลองขับขี่ดูด้วยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปดูเครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดราคานะครับตาม step เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครอยากจะข้ามไปดูราคาก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ ไปถอยหลังละ พวงมาลัยพาวเวอร์นี่ ขี่สบายๆนะครับรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มเก่านะครับบ้านหนองบัวแก้วนะไม้ขึ้นวัดรอบขึ้นปกตินะครับคันนี้ปกติสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่กินซ้ายกินขวาไม่สายนะครับว่ารถ สมบูรณ์สมบูรณ์เลยทีเดียว อัตราการเร่งดีนะ ครับ ถือว่าโอเคครับ ไปผมจะพาไปดูเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะครับ ไปดูเครื่องยนต์ครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับเจ้าของนะครับเปิดราคาไว้ที่ 220,000 บาท 220,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของนะครับไว้ที่ชื่อคลิปนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนยังไงกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เรามาเจอกันสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ